สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสร้างบ้านน็อคดาวน์ทรงนอร์ดิกด้วย SketchUp นะครับ สามารถนำไปสร้างประกอบจริงได้เลยนะจะทำเป็น EP แต่ละขั้นตอนแต่ละช่วงแต่ละช่วงนะครับผม สมมุติเรามีที่ 20 เมตร คูณ 20 เมตรนะครับ ใช้เป็น layer ทำเป็น layer ก่อนนะครับ พื้นปูน20ทำเป็นพื้นปูนสัก15 15นะครับ คูณ15เมตรคุบนะ เทหนา 20 เซนคือ .20 2 เมตร ตัวบ้านให้อยู่ กว้าง 5 เมตร 3 เมตร และ ยาว